เหตุอัศจรรย์ทองลุกที่วัดใหญ่ชัยมงคล เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเหตุอัศจรรย์ที่คนโบราณรุ่นปู่ย่าตายายเคยเล่าต่อๆกันมาถึงเรื่องพะเนียงทองหรือทองลุก ที่ลุกพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน ซึ่งจากคำบอกเล่าของคนโบราณเล่าตรงกันว่าคนที่พบทองลุกนี้จะพบเห็นอย่างกระทันหัน อยู่ๆก็จะเห็นสะเก็ดไฟพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน ลักษณะไฟจะเหมือนไฟพะเนียงหรือดอกไม้ไฟ และสะเก็ดไฟที่พุ่งขึ้นมานั้นว่ากันว่านั่นละคือทองคำบริสุทธิ์ เป็นทรัพย์แผ่นดินที่ผุดขึ้นจากใต้ดินให้ผู้มีบุญได้เห็น และหากว่าใครมีวาสนาได้พบเห็นทองลุกเป็นไฟพะเนียง โบราณท่านว่าหากเป็นผู้หญิงก็ให้รีบถอดผ้าถุงที่นุ่งโยนออกไปขวางทางที่สะเก็ดไฟจะร่วงลงมา ซึ่งสะเก็ดไฟที่ตกอยู่บนผ้านั้นคือสะเก็ดทองคำ มีแม่ชีท่านหนึ่งซึ่งเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านคือแม่ชีสมจิตที่วัดใหญ่ชัยมงคล เรื่องประหลาดนี้เกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่สมัยที่วัดใหญ่ชัยมงคลยังเป็นวัดที่เพิ่งเริ่มทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ เพราะเป็นวัดร้างมานานและยังเป็นวัดที่มีเจดีย์ประกาศอิสรภาพแห่งชัยชนะที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้สร้างไว้ ในช่วงเริ่มบูรณะและพัฒนาวัดในยุคนั้นท่านพระครูภาวนารังสีเปลื้องวิลักโล ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ท่านจึงให้พระเณรแม่ชีทุกคนในวัดช่วยกันทำงานอย่างทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพราะสมัยนั้นวัดยังยากจนอยู่มากสถานที่ตั้งวัดก็กันดารน้ำถึงขนาดต้องกักตุนน้ำฝนไว้ดื่มอย่างกระเบียดกระเสียนมาภายหลังจึงได้ขุดสระขึ้นที่ด้านข้างวัด เพื่อเป็นที่กักเก็บน้ำและในสระนี้ก็มีปลาอยู่ชุกชุม เป็นเหตุให้ชาวบ้านในละแวกนั้นแอบมาขโมยดักสุ่มปลาทอดแหกันในเวลากลางคืน หลวงพ่อท่านจึงขอร้องชาวบ้านว่าอย่ามาขโมยปลาในวัดอีกเลยเพราะเป็นเขตอภัยทานเป็นการสร้างเวรสร้างกรรม แล้วยังทำให้น้ำในสระที่พระเณรและแม่ชีต้องใช้ดื่มกินขุ่นเป็นโคลนมีกลิ่นเหม็นใช้ต่อไปไม่ได้ สร้างความเดือดร้อนให้ทางวัดเป็นอย่างมาก แม่ชีสมจิตท่านเล่าว่าขนาดขอร้องกันอย่างนี้แล้วขโมยมันก็ยังไม่เลิกรา หลวงพ่อจึงให้พระเณรผลัดเปลี่ยนเวรกันมาเฝ้ายามดูแลสระน้ำในเวลากลางคืน แต่ขณะนั้นพระและเณรในวัดทุกรูปต้องทำงานกันอย่างหนักในตอนกลางวันเพื่อบูรณะองค์พระเจดีย์และซ่อมแซมเสนาสนะที่ผุพังทรุดโทรม พอตกดึกก็ล้างตาดักรอหัวขโมยไม่ไหวจึงพากันงีบหลับไปบ้างเลยเป็นทีของพวกหัวขโมยได้โอกาสย่องเข้ามาขโมยปลาอีกแม่ชีสมจิตและเพื่อนแม่ชีจึงต้องช่วยพระเณร โดยอาสาเป็นเวรยามแทนจึงเป็นเหตุให้ท่านพบกับเรื่องอัศจรรย์ดังกล่าว ท่านเล่าว่าในคืนหนึ่งท่านกับเพื่อนแม่ชีได้ออกไปสุ่มจับขโมยอยู่หลังพุ่มไม้ข้างๆสระ โดยการนี้แม่ชีได้เตรียมหาเศษอิฐเศษหินไปด้วยหลายก้อน หวังจะเอาไว้ใช้ป่าไล่ให้หัวขโมยมันตกใจกลัวเวลาก็ผ่านไปประมาณตีหนึ่งกว่าๆเห็นจะได้ และช่วงนั้นก็เงียบสงัดวังเวงมากทำให้ได้ยินเสียงดังคล้ายๆกับจะมีขบวนรถไฟกำลังแล่นผ่านไปบนรางดังแว่วมาแต่ไกล ก็เกิดสงสัยว่าเสียงนั้นมันดังมาจากไหนกันนะ เพราะวัดใหญ่กับรางรถไฟอยู่ห่างกันมากแต่เสียงที่ได้ยินนั้นมันดังอยู่ใกล้ๆนี้เองและก็ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกำลังจะพุ่งเข้ามาในเขตวัด และขณะที่ได้ยินแม่ชีท่านนั่งหันหลังให้วัดเพราะกำลังจ้องมองไปทางสระน้ำเมื่อเสียงปริศนาดังขึ้นเรื่อยๆและดังมาจากด้านหลังพระเจดีย์องค์ใหญ่ แม่ชีสมจิตจึงหันหลังไปดูและเมื่อเห็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าพระเจดีย์ท่านถึงกับตัวชาตกตะลึงตาค้าง เพราะปรากฏว่าตรงพื้นลานอิฐถัดจากลานฐานพระเจดีย์มีไฟพเนียงพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน คล้ายดอกไม้ไฟขนาดใหญ่ที่ถูกจุดให้พุ่งขึ้นสะเก็ดไฟสว่างจ้าสูงเกือบถึงคอระฆังเจดีย์ด้านบน สะเก็ดไฟนั้นพุ่งขึ้นไปแล้วก็โปรยลงมา พร้อมกับเสียงที่คล้ายกับรถไฟแล่นผ่านก็ยังไม่หายไป สร้างความตื่นตะลึงให้กับแม่ชีทั้งสองจึงต้องรีบวิ่งกลับกุฏิ และอยู่คุยถึงเรื่องที่พบเห็นเพราะเชื่อว่านี่คงเป็นทองลุกอย่างที่คนโบราณเคยว่าไว้ เรื่องที่พบเห็นอัศจรรย์นี้แม่ชีสมจิตได้นำไปเล่าให้หลวงพ่อพระครูภาวนารังสีฟังท่านก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวอะไรหรอกนี่แหละคือทรัพย์แผ่นดินและทรัพย์ของเขาอยู่ในบริเวณวัดนี่แหละ เขาคอยเฝ้ารักษาอยู่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ชื่อกวงดำหากไม่มีใครไปแตะต้องทรัพย์แผ่นดินเขาก็จะไม่ทำอะไร และเรื่องก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะมีอีกครั้งหนึ่งได้มีตาปะขาวนักปฏิบัติธรรมเป็นญาติผู้ใหญ่ของพระกรรมฐานรูปหนึ่งในวัดใหญ่ท่านได้มาเยี่ยมพระกรรมฐานรูปนั้น และขออยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดใหญ่หลายวันเนื่องจากที่นี่เป็นสถานที่สงบวิเวกในคืนแรกตาปะขาวได้นั่งภาวนาอยู่ตรงลานกว้างหน้าองค์พระเจดีย์คนเดียว ตลอดทั้งคืนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนรุ่งเช้าตาปะขาวก็รีบกลับไปที่กุฏิที่พระซึ่งเป็นญาติจำวัดอยู่รีบเก็บข้าวของเดินทางกลับพระที่เป็นญาติก็สงสัยว่าทำไมแกจึงรีบกลับไหนว่าจะอยู่ปฏิบัติธรรมด้วยหลายวัน ตาปากขาวจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนที่นั่งภาวนาเห็นปู่สมเฝ้าทรัพย์มาปรากฏร่างให้เห็น เป็นชายร่างสูงใหญ่มหึมาสูงถึงคอระฆังองค์เจดีย์ แต่งชุดดำในตาแดงก่ำมุ่งร้ายขนาดแผ่เมตตาให้ก็ยังไม่ยอมไปเขาเดินวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนั้นจนใกล้สว่างจึงได้หายไป พลังแห่งความโลภและยึดติดในสมบัตินอกกายของมนุษย์ก่อให้เกิดกระแสแห่งกรรมที่ผูกรัดรั้งไว้ให้เป็นทุกข์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์คือคำเรียกของวิญญาณที่ยังหวงแหนและห่วงใยในทรัพย์สินของตนทำให้ไม่ยอมไปเกิดต้องเฝ้าวนเวียนอยู่ตรงนั้นที่ที่ตนฝังสมบัติไว้อยู่อย่างนั้นตราบนานเท่านาน